นี่ค่ะ เรือนหนังหน้าครูค่ะ ที่จอดรถแน่นๆนะคะ นี่ค่ะ จอดได้โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการค่ะ มาถึงแล้วนะคะ
ก็
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราเดินทางมาไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ อยู่แถว ลาดปลาเค้าเหรอใช่ไหมคะ
ถนนลาดปลาเค้านะฮะ
อยู่ที่เรือนหนังหน้าครูนะคะ กลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่งกับอาจารย์จิว
อุ้ยอาจารย์จิวเลยเรียกจิวดีกว่า
นะคะ จริงๆเรียกอาจารย์จิวตลอดเลยนะ เพราะว่าอาจารย์จิวช่วยประสิทธิ์ประสาทนะคะ แล้วก็ทำให้แบบการเงินการงานการค้ารุ่งเรือง แล้ววันนี้ก็แบบมาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ใหม่ตัวหนึ่ง
อ่านะครับ
แต่คราวก่อนน้ำหอมมาหลายล็อตแล้วนะฮะ
อ่า
แต่รอบนี้ไม่ได้มีเฉพาะน้ำหอมก็คือว่ามีน้ำปลาร้าปาโก้ด้วยนะคะ
นี
นี่นะคะ
่
นี่น้ำหอมก็จะเห็นนะคะ นี่ค่ะ
ขายดีขายดิบขายดีโอขายได้หลายรุ่นแล้วนี่ใช่ไหม
น้ำหอม มหาเสน่ห์ใช่ค่ะแล้ววันนี้เอาก๋วยเตี๋ยวที่ร้านมาด้วยมาถวายนะคะคุณครู
ขายได้ อ่านี่นะครับเดี๋ยวไป
แล้วเวลาที่เราจะ ทำกิจการงานใดนะคะ เราก็ต้องมีครูเนี่ยคอยที่จะเป็นกำลังใจให้เรา แล้วก็ช่วย
อืม
support สนับสนุนให้เราแบบมีแสงออร่าแสงสว่างเรืองๆส่องประเทืองไปทั่วเมืองไทยนะคะ
อืม อืมก็
วันนี้อาจารย์จิวเป็นที่ใหม่ไม่เคยมา
เป็นเรือนหนังหน้าครูเปิดได้3 เดือนกว่าๆนะครับก็เป็นเรือนที่
โอ้
มีทั้งหนังหน้าครูครูบาอาจารย์ทุกแข้นง
โอ
แล้วก็มีทั้งพี่นวล ซึ่งพี่นวลนี่ก็เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วนะครับเรื่องตัวเลขเรื่องโชคลาภเรื่องไหนะครับไหในตำนานนะครับแล้วก็
โอ้ อืม
มีอีกหลายๆอย่างที่
ก็คือเป็น one stop service เลย เพราะว่าเดิมมันจะจัดวางอยู่ที่บ้าน
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่สะดวกบางทีคนอยากจะขอมาไหว้
อ่า
แต่ก็ไม่สะดวกที่ให้ผ่านเข้าไปในบ้านเป็นห้องนอนเป็นที่เราอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ที่จอดรถก็ไม่ได้ไม่
อันนี้เป็นกิจลักษณะและใหญ่มากกี่ไร่เนี่ย
ก็โอ้ประมาณ2 ไร่3ไร่
จอดรถได้สบายเลย
จอดรถได้สบายครับ
นะคะ ก็อยู่ตรงแถวไหนบอกพิกัด
ตลาดเดินเพลินกม2หรือถนนลาดปลาเค้าหรือปักหมุด
Search Google
ก็ได้Google Map นะครับเรือนหนังหน้าครู
เรือนหนังหน้าครู
นะครับใน Google Map
เปิดตั้งแต่กี่โมง
เปิดตั้งแต่9โมงยัน1ทุ่มทุกวันไม่มีวันหยุด
และถ้าเกิดสมมติมาต้องเตรียมอะไรมาไหว้ครับพี่จิว
ก็เรามีดอกไม้ธูปเทียน
อ๋อ ไม่ต้องไปเสียเวลาเลยมา
ไม่ต้องเสียเวลาเรามีให้
ตรงนี้มี
ก็ไหว้ครูบาอาจารย์
อ่าฮะ
มาดูว่า เรามีบุญสัมพันธ์ตรงไหนวันหนึ่งเราได้มาไหว้ครูบาอาจารย์ที่นี่แล้วไหว้แล้วได้อะไรกลับไป
อืม
ไหว้แล้วปังยังไงไหว้แล้วโชคดียังไง
อ๋อ
แล้วก็พี่นวลใครชอบเลขชอบ หวย
อ่าฮะ
จะเป็นไทยเวียดนามหรือว่าโฮจิมินห์หรือว่าเวียงจันทร์แล้วแต่ขอกันเลย
เดี๋ยวพี่จิวจะสอนเทคนิคนะคะว่าการมาที่นี่เนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างอย่างตัวโก้เองอะ่ะมาไหว้ท่านบ่อยแล้วมาขอบ่อยแล้วก็จะแบบว่าติดของติดไม้ติดมือเอาอาหารบางทีบางอันก็มีแบบเหล้าเนาะเหล้าขาว
อ่า รู้ ข้าวหวาน มีหมดหมด
แล้วแต่เลยแต่เดี๋ยวเทคนิคตักจากเนี้ยคนไม่เคยรู้ว่ามาถึงแล้ว ต้องมาทำอะไรบ้างเดี๋ยวให้พี่จิวนำ
มาไหว้อะไรทำยังไงบ้างอ่ะ
ให้พี่จิวพาเดินดูก่อนนะว่ามันมีตรงไหนเช่าดอกไม้ตรงไหนอะ
ก็มีเขาเข้ามาถึงแล้วก็มีแล้วก็ดอกไม้อยู่ตรงนู้นนะครับ
อ๋อ อ๋อมีคนแนะนำเลย
ก็ มีเจ้าที่แนะนำนะครับน้องๆแนะนำอยู่ก็วันนี้
อ๋อ
เอาหน้าตรงหนังหน้าครูก่อนดีกว่า
หนังหน้าครู
นะครับวันนี้เรามาด้วยภารกิจนะครับด้วยกิจพิเศษนะครับ
ค่ะ อยากรวยอยากขายของดี
อยากได้ยอดปังๆกำไรเยอะๆ
ๆอยากเฮงๆปังๆได้ค่ะ
กำไรเยอะๆด้วยนะ ยอดอย่างเดียวไม่ได้นะต้องกำไรเยอะๆเอากำไรเยอะๆ
ได้อยากแต่ยอดนะคะ ต้องมีมันมีเหลือกำไรด้วย ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาขอกันอ่ะเดี๋ยวก็เอาก๋วยเตี๋ยว
วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะ
เจนบ
มากับนี่ด้วยหลาน
หลานนะครับสวัสดีครับ
นี่นะน้องมังกรนะก็ตอนนี้เล่นซีรีส์อยู่เรื่อง
นะครับก็
House of Stars แล้วก็มากับดีเจกบแล้วก็เป็นไกด์กบด้วยนะคะ
ครับ ก็
ใครอยากไปเที่ยวต่างประเทศทั่วโลกนี่ไกด์คนนี้พาทั่วโลกเลยค่ะ
นะครับก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับแล้วก็เป็นบุญสัมพันธ์ที่ได้มาวันนี้ได้มาเจอนะครับก็ขอให้รุ่งเรืองในทุกๆด้านนะครับก็ใครได้มาที่นี่เดี๋ยวเราจะมา
ค่ะ
ให้คุณโก้นำนะครับในทีมนะครับว่าวันนี้เราจะเอาอาหารคาวหวาน
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
เจ๊นกนะครับที่ โด่งดังในพระรามเก้า
เฮ้ยแล้วเอาดอกไม้ด้วยสิ ขอดอกไม้ด้วยอ่ะขอเช่าบูชาด้วย นี่
ก็นี่นะครับ
อัน นี้คืออะไรคะ
ก็จะเป็นเหล้านะครับเป็นเหล้ายาดองนะครับหมากพลูนะครับแล้วก็พวงมาลัย
เหล้าหมากพลู แล้วก็ โอ้พวงมาลัยอันนี้ก็คือเครื่องนางรำ
ก็ เครื่องนางรำต่างๆก็ถวายเป็นเครื่องสักการะครูบาอาจารย์
ใช่ค่ะ
นะครับก็จะได้ มากราบครูบูชาครู
ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับก็เดี๋ยวเราจะได้ไหว้กันเลยเนาะ
ได้ค่ะ
เราก็นำถือกันเลยนะครับ
ถือกันเลยนะคะ
โก้ถือเลยนะครับแล้วก็
มาช่วยกัน
กล่าวตาม นะครับกล่าวตาม นะครับ
กล่าวตามนะพร้อมนะคะนักเรียน
ก็มะมะปริพุนชันตุ
มะมะปริปุญชันตุ
อาจาโล
อาจาโร
อาคัจฉายะ
อาคัจฉายะ
อาคัจฉามิ
อาคัจฉามิ
เอหิมะมะมามา
เอหิมะมะมามา
ข้าพเจ้าชื่อ
ข้าพเจ้า โอธีรศักดิ์อนุจริยา
วันนี้ได้นำอาหารคาวหวาน
วันนี้ได้นำอาหารคาวหวานพวงมาลัย
พวงมาลัยหมากพลู
หมากพลู
เหล้ายาดอง
เหล้ายาดอง
และเครื่องประดับ
และเครื่องประดับและอื่นๆมาถวายครูบาอาจารย์
และอื่นๆ มาถวายครูบาอาจารย์ หนังหน้าครู
หนังหน้าครู
ที่อยู่ณที่นี้
ที่อยู่ณที่นี้
ขอ พลังบารมี
ขอพลังบารมี
จากครูบาอาจารย์
จากครูบาอาจารย์
ที่อยู่ณที่นี้
ที่อยู่ณที่นี้
ให้กับข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ในด้านการงาน
ในด้านการงานการเงิน
การเงิน โอกาส
โอกาส
ชีวิตที่ดี
ชีวิตที่ดี
การค้าที่ดี
การค้าที่ดี
กำไรที่เยอะ
กำไรที่เยอะ
ประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน
ประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน
ในการขาย
ในการขาย
อธิษฐานในใจเลยครับ ขอให้สำเร็จ
ขอให้สำเร็จ
ทุกๆประการที่ข้าพเจ้าขอด้วยเถิด
ทุกๆประการที่ข้าพเจ้าขอด้วยเทอญ
สาธุ
สาธุสาธุ
เดี๋ยวว่างเลยครับ วางข้างล่างก็ได้นะครับ
ได้
โกโก้วางให้หมด
เดี๋ยวเอานี้ออกก็ได้
อันนี้อันเมื่อกี้เอามาผ่า
ก็ขอให้
ขอให้
มารับเครื่องเส้นไหว้
มารับเครื่องเส้นไหว้
ที่โก้นำมาถวายกับสมาชิกด้วย
ที่โก้นำมาถวาย กับสมาชิกด้วย
ขอในด้านการงานเสน่ห์
ขอในด้านการงาน เสน่ห์
ขายอะไรก็ขอให้คนเชื่อถือ
ขายอะไร ให้คนเชื่อถือ
พูดอะไรก็ขอให้คน
พูดอะไร
ซื้อตาม
ก็ขอให้คนซื้อตาม
ขอให้มีเสน่ห์ในทุกๆด้าน
ขอให้มีเสน่ห์ทุกๆด้าน
สาธุ
สาธุ เขาบอกขอให้ถูกหวยก็ได้ใช่ไหม
ได้ก็ต้องล้วงหวย
ขอให้ถูกหวยด้วยนะคะ
การขอนะขอให้งานชีวิตแล้วก็การแสดงอ่ะขึ้นไปเลยโก้ขึ้นเลย
อืม ขึ้นไปเลย
นี่คือวิธีการขอก็มองตาพี่นวล
มา
แล้วก็ลูบท้อง
ดีๆครับ
ลูบไปเรื่อยๆขอให้สำเร็จอธิษฐานเลยอ่ะ งานเงินชีวิต โอกาส ทุกสิ่งทุกอย่าง น้องมาเอง น้องมาเองเลยครับ วันนี้โก้มาถึงเรือนหนังหน้าครูแล้วนะครับเป็นเรือนครูที่ใครๆก็อยากจะมาจับไหพี่นวล
ค่ะ เออ
ไหเนี่ยคือเป็นไหจับแนวทางนะครับ
อ๋อ
ใครอยากหาแนวทางจะเป็นโฮจิมินห์หรือจะเป็นหลวงพระบางหรือจะเป็นไทย
โอ้อินเตอร์เลยเนาะ
มัน
อืมอ๋อ
นะก็จะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะเป็นไทยก็แล้วอ่ะเดี๋ยวโก้จับหาแนวทางให้
อ่ะ กี่ครั้งคะ
เอา3เลข
สามเลขนะ
เอา3ลูกอ่ะ
เอาละแนวทางจากโก้นะ
อะไรนะแล้วก็ซูมมานะเฮ้ยเลขนี้ยังไม่มีมานะจ๊ะบอกไว้ก่อน
อืม ฟึบ
เฮ้ย
เลขสวยนะ
ชอบด้วย
เลขสวยอยู่
ชอบด้วย ฮึบ นะครับก็เอาไปบวกลบคูณหารนะครับเอาไปบวกลบคูณหารกันเอาเองนะครับเป็นวันนี้โก้ธีรศักดิ์พันธุธีราซีรั่ม โคลี่ซีรั่ม
ปาโก้ด้วย
ปาโก้ปาโก้แล้วก็อะไรวะแล้วก็อะไรปะครีมปลาร้าปาโก้นะครับ
ขายหมดเลย ก๋วยเตี๋ยวร้านนก
ก๋วยเตี๋ยวนะเจนก
เออ โอ้เข้ามาปุ๊บก็จะมีแบบว่า
ที่ รามอินทรานะ
ดอกไม้หมากพล
นี้อยู่
ู
ก็มีให้นะครับก็เป็
อ๋อ
น สำหรับไหว้ครูนะครับก็จะมี
ค่ะ
เสวย
อ c เซสซอรี่เล็กๆน้อยๆแหวนอะไรเงี้ย
เรือนหนังหน้าครู
บางคนแบบว่าบนสมหวังเข้ามา
100 นึง เขาก็มากัน
จิวเวลรี่มาถวายได้
ครับเข้ามากันนะครับก็แล้วแต่ว่า
อ๋อ
ใครอยากขออะไรและเอากลับบ้านได้ด้วยนะครับเป็นสิริมงคลเป็นกำไรชีวิตเป็นอะไรก็แล้วแต่
อืม อ๋อ บูชาเสร็จแล้วก็กลับบ้านได้ด้วย
ครับบางคนเขารักพี่นวลต้องบอกว่าแฟนคลับพี่นวลเยอะก็จะมีรูปพี่นวลนะครับก็
อ๋อพกใส่กระเป๋าตังค์
ใช่ครับน้ำหอมก็จะมีอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าคนจะ
ลิปสติก อ๋อ
ถวายพี่นวลหรือถวายครู
เอาแล้วนี่เอาไปใช้ต่อได้หรือว่าถวายไปเลย
ใช้ได้ต่อได้ใช้ได้ต่อได้เลย
อ๋อมี
ก็เอากลับได้
น้ำหอมด้วยและนี่นะคะ
ครับ เอาเป็นตู้ของเราเองก็คือแบบนะเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆนะครับก็
อ๋อ เขาเรียกว่าอันนี้วัตถุมงคลไหม
วัตถุมงคลใช่ครับ
เป็นแบบพวกเครื่องรางของอุ้ยชอบอันเนี้ยอันเนี้ย
เครื่องรางของขลัง
แล้วเราก็หยิบเงินอันนี้ใครมาถวายอะ100,000เหรอ
ใช่
โอ
น้ำเพชร้ไง
เนี่ยค่ะมาถวาย100,000นะคะ
อ่าอ่า โอเค
สาธุช่วยขายของดีๆอันนี้น้ำหอมมงคลนะคะ